ผมเดิมแท้ชาวหินฟ้า ได้โพสต์คลิปตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกว่าผมถูก แก๊งมิจฉาชีพ ดูดเงินออกจากมือถือไปหลายแสนบาทนะครับ สิบวันที่ผ่านมาพยายามติดต่อ เอ่อฟ้องร้อง ฝ่ายให้ตำรวจดำเนินการยังไม่สำเร็จ เพราะว่าเห็นบอกว่ามีผู้ถูก เล่นงานพวกนี้เยอะมาก ไปอายัดบัญชีธนาคาร แล้วก็เคลียร์เงินบัญชีที่โอนวีซ่า พบปัญหาหลายอย่างที่ไม่เคย มีคนรู้จาก คลิปที่ก็เผยแพร่กัน แล้วก็ขอบคุณ คลิปหลายๆคลิปที่มีผู้ส่งมาให้เกี่ยวกับเรื่องคำพิพากษาศาลฎีกาว่า เรายังพอมีสิทธิ์จะได้คืน เพราะว่า ความรับผิดชอบอันนี้เป็นความรับผิดชอบของธนาคารที่เขา ได้สร้างความน่าเชื่อถือว่าให้เราเงินไปฝาก อันตอนนี้จะมาโทษว่าเราสะเพร่าที่ โง่เองไปถูกเขาหลอกเองอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ได้นะอันทนายก็เรียกให้ผมเนี่ย ดำเนินการฟ้องร้องทั้งทางอาญาทางแพ่งต่อไป จะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ก็ทำให้มันเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบของสังคมไทยซึ่ง คนก่อนหน้านี้เขาก็เหนื่อยเขาก็ลำบากกว่าจะฟ้องร้องถึงขั้นฎีกาซึ่งผมก็เรียนมาทางกฎหมายด้วยนะครับ แต่หัวหัวใจสำคัญคือช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนเดือดร้อนมากผมอยากจะมาเตือนอันที่หนึ่งก็คือว่า เขาจะชวนให้เราคุยนะฝ่ายมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะชวนให้เราพูดคุยทั้งว้าวอนทั้งขอร้องให้เราเห็นใจและคุยเข้าไปเรื่อยๆระหว่างนี้เขาจะให้เรากดไปสามปุ่ม ซึ่งคลิปอันนี้เริ่มมีแพร่หลายแล้วแต่ว่า หลายคนเป็นล้านๆคนไม่รู้เลยผมบอกเพื่อนๆไปเนี่ยไม่มีใครรู้เลยเพราะคลิปเหล่านี้มันยังไม่ค่อยแพร่หลายเดี๋ยวนี้มีอะไรให้ดูเยอะไปหมดเราก็กดจนเมื่อยแล้วนะครับ แล้วเขามักจะจู่โจมมาในตอนที่เราง่วงเพลียโดยเฉพาะผมอายุมากเลยเนี่ยมักจะโทรมาตอนใกล้ๆจะนอนละสลึมสลือแล้วอันผู้ที่สูงอายุแล้วต้องระวังนะครับค่ำๆดึกๆแล้วก็ต้องโหลด แอป Who's Call W H O S C A W L อันนี้มันจะช่วยเตือนให้กับเรานะครับ แอป Who's Call อันนี้ช่วยเตือนเลยนะครับ ว่ามันจะช่วยเตือนเราว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่เป็นคนที่เรารู้จักอย่ารับอันนี้คือประสบการณ์ประมาณสิบวันมานี้ที่ผมออกไปศึกษาอะไรภายนอกแล้วได้รู้มาผมก็อยากจะรีบกลับมาบอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ว่าอย่าโดนนะถ้าผมช่วยคนได้สักแสนคนเนี่ยก็คุ้มกับที่ผมเสียไปหลายแสนนะครับ แล้วก็จะทำให้ทางตำรวจอะไรเขาจะได้เบาภาระไปด้วยนะครับ ก็ไม่ได้โทษใครโทษตัวเองนะครับแล้วก็ ตื่นตัวมากขึ้นและอันสุดท้ายก็คืออันนี้ครับ ถ้าสมมติในระหว่างที่เขาชวนเราคุยเนี่ยเขาจะท้าทายเราเลยว่าเมื่อเขาล็อกมือถือเราได้แล้วเนี่ยเขาบอกลองปิดดูสิ ปิดไม่ได้เลยนะเพราะว่ามือถือเรากลายเป็นของเขาไปแล้วเขามีอุปกรณ์ต่างๆมายึดมือถือเราอยู่ในคอมพิวเตอร์เขาแล้ว แต่เมื่อผมเอาเมื่อเครื่องที่โดนโดนดูดเนี่ยนะ ไปล้างที่บริษัทแม่เนี่ยเขาบอกเลยบอกว่า ในอนาคตจะทำสอนคนให้เอาเข็มเนี่ยมาจิ้ม แล้วดึงซิมออก ในระหว่างที่เข็มจิ้มดึงซิมออกสัญญาณเราจะถูกตัดขาด แต่คนที่มันชวนคุยมันจะชวนคุยให้เราไปสนใจแต่ว่า เอ๊ะทำไมมือถือเราปิดไม่ได้เพราะวันนี้ผมอยากจะมาเผยเคล็ดลับที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะนะครับ คือเอาเข็มมีเข็มแล้วจิ้มดึงซิมออกสัญญาณจะตัดเลย มันก็ดูดเงินจากเราไม่ได้นะ ระหว่างนี้มันจะชวนเราคุย ระหว่างที่มันชวนเราคุยอ่ะคนหนึ่งสองคน มันก็ดูดเงินดูดเงินจากเราไปเรื่อยๆเลย ผมอยากจะบอกอันนี้เตือนในนี้ไว้ แล้วช่วยโพสต์ต่อด้วย ให้คนอีกพันหมื่นแสนล้านคนรู้แล้วก็เตรียมตัวไว้ ผมถามไปทางคนไต้หวันเขาบอกคนไต้หวันก็โดนหลอก ไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยนะ เออเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นภัยระดับโลกแล้วระดับระหว่างประเทศแล้วฉะนั้นท่านเองอยู่ในจุดที่เสี่ยงและมีคนจ้องจะเล่นงาน จ้องจะดูดเงิน จ้องจะโกหกเราหลอกเราช่วยกันเตือนช่วยกันโพสต์คลิปนี้ออกไปด้วยขอบคุณครับ